ช่วงย่องเบาเข้าบ้าน สนับสนุนโดย เอส บี Design Square
สวัสดีครับ ทำตัวตามสบายนะเหมือนบ้านตัวเองได้เลย
เธอเธอมาได้ยังไงพ่อนี่เธอขึ้นมาข้างบนเลย เขาเคยมาบ้านพี่แต่เขาอยู่แต่ข้างล่างนะ
เออ
นี่เธอน่าเกลียดมาก นางเพิ่งไปดูไบมานะเนี่ย
บุกไปถึงดูไบก็บุกไปแล้ว
เออนางไปดูไบมาแล้ว
ใช่
เธอมาได้ยังไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฉันกำลังจะว่าเธอหาเธอ
ยังไงเนี่ยไปสนิทกันยังไง
แล้วเออแล้วไปสนิทกันได้ยังไงอ่ะ
ฮะ จริงๆแล้วสนิทตั้งแต่รุ่นลูก
ใช่เจอเขาตั้งแต่
คือรุ่นลูกอุ้ย
อ๋อ
ชาญ
หล่อมากตอนที่เขาหล่อมากหล่อจริงๆสาว
ตอนนี้ก็หล่อตอนนี้ก็หล่อ
สาวมากเลย
ขอตัวกลับก่อนนะคะ
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เออคือคือตั้งแต่รุ่นลูกไง
เออ รุ่นลูกตอนเธอเปิดหนังส่งหนังสือแล้วทำอะไรฉันก็ไปงานเธอ
ใช่ทำกิจการอะไรพี่มูนาก็แบบไปให้กำลังใจ
อ๋
แล้ว
อ๋อ
แต่เจอเขาอีกทีตอนแบบเปลี่ยนไปเลยอ่ะ
ก็แบบว่า
อ่า
เออช่วงหลังๆผมยาวไง
เออ
อ่าเมื่อก่อนออกสาวไม่ได้ว่างั้นเถอะ
ใช่ไหมก็เลยอาจจะ
อะไรเธอทำแล้วสบายใจทำไปเถอะ
ก็ออก การออกสาวไม่ได้ออกตามความยาวของผมนะ
นางไปดูไบนะนางเอาชุดจาระเบียไปเปลี่ยน
เอาเหรอ แล้วก็ตกใจกันไหม
เรานั่งไปส่งเราบอกโก้ถ่ายตรงนี้นะนางไปเอาชุดแบบยาวๆของผู้หญิงอะ
ได้ข่าวว่าสนิทกันถึงขนาดว่าไปเยี่ยมกันที่ดูไบด้วย
นางไปแล้ว
ไปหลายครั้งไงฮะ
เออไปคนเดียวแต่นางนาง
ไม่แต่โทษโทษจริงไงพี่มูนาอยู่อังกฤษพี่มูนาต้องกลับมานะ
อืมใช่ พี่กลับมาจากลอนดอนพอดีก็เลยได้เจอเขาอยู่วันสองวันเอง
พี่มูนาดูแลยังไงบ้าง
เออ
ก็ไปปุ๊บเราก็แบบว่าลุ้นไงเฮ้ยพี่มูนาอยู่ตรงไหนยังไงเนาะ
ลุ้นหรือว่าอยากนั่งโรลส์รอยเขา
ลุ้นสิ ไม่เรารู้อยู่แล้วว่าเขาจะต้องแบบว่าเลิศเลอ perfect อยู่แล้วแต่พอขับโรลส์รอยมาจอดปุ๊บเราแบบโอ้โห
อือฮึ
เต็มที่เลยเพื่อนเพราะพาเพื่อนไปด้วยไง <laughs> ขึ้นรถเลยพี่มูนาก็จะเล่าประสบการณ์ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยให้เราฟังเรารู้สึก
อืม เราลองย้ายไลฟ์สดกันเลย
เออเรารู้สึกว่าแบบว่าเออผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่แบบเก่งแล้วก็เป็นวาสนาเพราะว่าเราก็แบบว่าพี่มูนาพี่มูนาไปยืนแถวไหนอะถึงได้มหาเศรษฐีมาเป็น
อืม
แกจะไปยืนด้วย
สามี จะไปยืนจะไปยืนหาหรือมันเป็นคลับเฮาส์ตรงไหนหรืออะไรอย่างเงี้ย
เอาจะหาสามีเหรอ
ไม่ ไปไปหาพ่อของลูก คือจะได้จะได้มาแนะนำบอกเพื่อนๆว่าอ๋อ
อ๋อ
อ๋อเอามาบอกต่อ
แต่เราพอฟังอ๋อพี่มูนาบอกว่า มันไม่ใช่อยู่ๆจะไปเดินหานะ
อือฮึ
ชื่อมันเป็นเรื่องราวเป็นอย่างนี้แล้วก็อ๋อ
แต่เรื่องราวของเขาน่าสนใจจริงๆ
นั่นน่ะสิ
อืม
ยิ่งกว่าละคร
เป็นวาสนาก็ว่า
จริง
อืม
แล้วอยู่ที่นู่นพี่มูนาได้ทำทำงานไหมคะ
ไม่ทำอะไรตื่นเช้ามาแต่งหน้าพี่ไม่ชอบหน้าปะหน้าเปื่อย
ตื่นมาใช้เวลาแต่งหน้ากี่ชั่วโมง
อุ้ยสิบนาทีก็เสร็จแล้ว
อืม
สิบนาที
อืม
ยังเหลือเวลาอีกตั้งเยอะ
ลงรูปไง
โอ้ย ลงรูปโพสตอบตอบอินสตาแกรมมูนา
ลงรูปเจ้าหญิงแห่งทะเลทรายไง
แซด อาร์ นะคะอินสตาแกรม
อ๋อ
<laughs> แล้วกลางคืนก็มีงานปาร์ตี้สังสรรค์นู่นนี่นั่นก็แล้วแต่เขาจะเชิญมา
ทุกคืนมีงานปาร์ตี้สังสรรค์เกือบทุกคืนเหรอฮะ
จริงๆถ้าอยากจะให้มีมันมีทุกคืนเลยแต่เราเลือกที่จะไป
วงจรชีวิตเป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนี้ตลอดยี่สิบกว่าปี
ทำไมมันน่าอิจฉา
โอ้มดคุณแม่ยังอดอิจฉามดดำเลย
มดดำ มดดำตื่นมาเป็นยังไงคะคุณโอ
ทำงานค่ะทำงานค่ะ
ชีวิตคืองาน
แต่ทำแต่ทำงานสนุกอะ
โอ้โห
ก็เราชวนชวนพี่มูนาบอกพี่มูนาทำธุรกิจตัวนี้ไหมเพราะพี่มูนาก็มีโอกาสนู่นนี่นั่นบอกไม่เอาเลย
ไม่ทำไม่อยากทำอะไรพี่ไม่พี่ไม่ขอทำอะไรละ
พี่ไม่ทำงาน โอ้
ชีวิตพี่จะหกจะหกสิบหกแล้วพี่ขออยู่สบาย
เข้าใจ อืม
แต่ขออย่าเจ็บอย่าไข้พอแล้วขออยู่สบายลูกชายก็ชวนทำนู่นทำนี่บอกอยากทำก็ทำแม่ไม่เอา
ขอเข้าไปบุกห้องนอนหน่อยนี่คือเป็นห้องนอนชั่วคราวของเขาที่เวลาเขากลับมาเมืองไทย
เอออยากดูห้องนอน
ค่ะก็
ยังต้องขนมงขนเมดมาหมดเลยเห็นไหมฮะ
ใช่ ขออนุญาตไปดูห้องนอนหน่อยฮะ
ได้ค่ะ เชิญนะคะห้องเล็กๆนะ
อ่า
โอ้โหไม่เล็กแล้วฮะเฟอร์นิเจอร์นี่
ใช่โอ้จัดเตียงอย่างดีสวยงาม
เอามาจากที่นู่นด้วยไหมฮะ
พวกหมอนพวกผ้าคลุมพวกไฟพวก chandelier ของประกอบในห้องอะ ทุกอย่าง
อย่าบอกว่าเอามาจากดูไบ
ดูไบพี่ว่าพี่วัดรับวัฒนธรรมเข้ามาหมดแล้วล่ะ
อืมเพราะเราไปอยู่นานแล้ว
อืมอยู่นานแล้ว
ใช่ ชอบ ชอบอะไรที่เป็นอย่างนี้เรายังคิดอยู่เลยว่าความฝันเราเป็นจริงนะเราชอบแต่งตัวเหมือนเจ้าหญิงเราชอบแต่งหน้าเยอะๆใส่ขนตาใส่ตุ้มหูใหญ่ๆตอนนี้เราได้หมดเลย
อืม
ขอดูเครื่องเพชรดีกว่าเครื่องเพชรเนี่ย
โอ้ยตายละ
มาดู
เลิศเนาะขอดูเครื่องเพชรเลย
จะดูจะดูเครื่องเพชรเดี๋ยวก่อนนะพี่เอาเครื่องเพชรซ่อนไว้นั่งๆกันก่อนนั่งๆก่อนมีนิดเดียว
เขาบอกว่าสะสมเครื่องเพชร
เอามาแค่นี้
อุ้ยอันนี้อันนี้ก็ไม่นิดแล้วล่ะค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าใหญ่ๆเนาะ
ส่วนใหญ่ซื้อที่ดูไบหรือเมืองไทยฮะ
อ
อื
มื
ม
เพชรเนี่ย อันนี้ซื้อที่เมืองดูไบ
ฮะ
นอกนั้นเนี่ยซื้อกรุงเทพหมดเลย
อืมก็คือเพื่อนๆร้านเพชรทั้งหลาย
ใช่
โป๊ขอเม็ดนี้แล้วกัน
เธอเธอเริ่มเธอเริ่มเธอ
เม็ดนี้ เม็ดจี้เนี่ย
เธอทำไมรู้แล้วว่าอันนี้แพง
ก็ดูเม็ดมันมันเริ่มอ่ะ
เออ
ส่วนใหญ่ก็คือมาอุดหนุนได้จะซื้อก็คือจะซื้อเมืองไทย
ใช่พี่ว่าซื้อเมืองไทยดีกว่าดูไบราคา
มันดูไปแพงเหรอฮะ
สามสี่เท่าอ่ะ
โอ
อ๋อ
แพงอีกสามสี่เท่า
้
ชอบไหมล่ะชอบเนาะ
ชอบเม็ดเม็ดใหญ่ๆเนาะ
เออมรกตไง
อืม เม็ดมันโต
เนาะ
คือแบบดีไซน์เขานี่คือเป็นอาหรับเลย
ใช่แล้วเดี๋ยวเอาเนี่ยใส่เป็น choker ไงเอาโบอ่ะมาร้อย
อ๋อ อืม
เออ
อืมจริงๆอ๋อเหรอฮะมี
อย่างเงี้ยมดดำใส่ได้นะ
อ่ะ
ยานะเดี๋ยวหาย
พี่มูนาให้เลยอันนี้
โอ้ยขอโทษ
เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปให้เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปให้
นี่ นี่คือแบบว่าไม่ใช่จะมาอวดความร่ำความรวยเขาบอกคนเราเนี่ยอย่าไปคาดหวังอะไรเยอะ
จริง
บทจะมาก็จะมาเอง
จริง
กว่าจะชนะเอาใจสามีได้ขนาดนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย
ทำไมนางรู้ล่ะ
จุดเริ่มต้นจริงๆที่เขาบอกว่าวันนี้ที่คุณกล้าพูดว่าโอ้ทุกอย่างเพชรอันนี้เราซื้อกันขนาดนี้เพชรเท่ากับซื้อตึก
ค่ะ
อืม
ได้ตึกหนึ่ง
โรลส์รอย
แหวนเท่ากับโรลส์รอยคันหนึ่ง
อือฮึ
ชีวิตเริ่มต้นก็เป็นผู้หญิงไทยทั่วไปเลย
ธรรมดา
ทำอาชีพอะไรตอนนั้นฮะ
ทำทัวร์
ทำทัวร์เป็นไกด์
เจอกับสามีไม่ได้เป็นไกด์พี่เปิดบริษัททัวร์กับเพื่อนพี่เอ่อทัวร์เล็กๆแต่แฟนเนี่ยมาใช้บริการที่
อ๋อเปิดบริษัททัวร์ครับ เป็นลูกค้า
ทัวร์ของเราเป็นลูกค้า เขาก็ยังมากับสาวๆเลยเวลาเขามาหาพี่อะตอนนั้นเราก็ยังไม่เลิกกับสามีเลยรู้จักตั้งห้าปีแล้วแฟนอะแต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรนี่ฮะเราก็มีสามี
อ๋อ อ๋อ
พอมันอยู่กันไป พอเราเริ่มห้าปีเรา เริ่มเราของเราแหงเลิกกับสามีเขามาบ่อยเขาก็เริ่มมาจีบเราแล้วเราเขาก็มาเริ่มรู้ว่าเรามีลูกมีอะไรแต่เขาก็ยังมาจีบเราอยู่
เขามาบ่อย
จนวันหนึ่ง
เราเลิกแล้วแล้วเราก็บอกเขาเราเลิกกับแฟนแล้วนะ
โอ
อ๋อ
แล้วตอน้นั้นรู้ไหมฮะว่าเขาเป็นเศรษฐี
จีบเลย
มีคนมาเล่าให้พี่ฟังแต่พี่เฉยๆอ่ะคือบอกรวยก็รวยอ่ะมันไม่ได้สนใจแล้วเราเราเป็น
เพราะตอนนั้นไม่ได้คิด
อ๋อเราก็
แขก เราก็เลยไม่ได้คิดอะไร
อ่
อืม
เราก็บอกเขาจะมาเอาเราอะไรเราไม่ได้คิดจะเอาด้วยแหละพูดจริงๆไม่ได้อยากได้
า
แต่ว่าทำทำไมถึงทำให้เปลี่ยนใจ
ก็นั่งคุยกันเรื่องไงแล้วเขาโทรศัพท์หาพี่ทุกวัน
ฮะ
โทรจนแบบเรารำคาญอะ โทรโทรบางทีนะเดือนหนึ่งบางทีสี่แสนอะ เวลามันไปเจออย่างนี้มันเหมือนในหนังละครนะมดดำลูก
ละครน่ะ
ต้องไปเชื่อเฉือนกัน
โอ้โหปฏิบัติแม่สามีทุกอย่างเลยนวดบีบปอกผลไม้ให้ทำกับข้าวให้
ที่จริงแล้วเขาเตรียมสะใภ้ไว้ให้สามีพี่แล้ว
จริงแม่เขาหาผู้หญิงให้แล้วเป็นลูกเจ้าของโรเล็กซ์
เครื่องปรับอากาศ Carrier Inverter
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวี ดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับ ไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวทุกเทปแน่นอน กดไลค์กดไลค์กดไลค์กด